กราบสบายดีพี่น้องสบายดีมัดสมองสุบอน พบกับจ่องบ่าวขวัญ
เอาไป
บ้านนา
กลับไปดู
มามาทุกคนกี่แกงหน่อไม้นำกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอะไรเข้มบ่
แซ่บ
เรื่องนี้น่าจะเหลือไป
แกงหน่อไม้มีแต่แหนงน้อยๆทุกคนแบบว่าพอดีแกงกลมเลยแม่น้องเดือนเอาเท่ามาคุย เท่ามาสดอีกทุกคนเลย
กินกับลาบเทาบ่แม่นกินกับเทา กินกับเทาสด
กำลัง ปรุงแต่หมอทุกคนปรุงลงมาควันตรวจตรวจมามาทุกคน เดือนเอ้ยมอนลงอีกในเดือน เท่าเอาขึ้นมาใหม่ๆบ่
ๆน่าสิไปเอาแต่เช้าพู้นแหล้ว เราเต้นเอาให้ถ้าจอยไปเอา
เดือนมอนลงอีก
แม่เอ็นน้อยกินได้อยู่นี่ ดิบบ่แม่
จานมากินข้าวบ่จาน บ่าวขวัญก็ออกไปเกลือไก่ทุกคน
จานแกงหน่อไม้จาน
ยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่
เนี่ย
สบายดีพี่น้องเห็นอยู่ว่าเนาะ
ดอดโลด
ไปปักสอง
ไปปักสองเนาะ
ดอดโลด
แกงลงได้อยู่ได้แต่ว่าแต่ก็คนละที่
อันนี้มันบอดเน่าเลย
เออบอกกับพี่ลูก จกเอาลูก สบายดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้
เท่านี่ก็ย่ำแต่ว่าเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปนี่
ของน้องจิม
เอาโลดลูกของบักทีมเอาโลด
บ่เฮิงเนาะเกี่ยวกับแล้วกับเบิดเนาะแม่เท่าเนาะแต่เก่าก็
จิ้มเด็ก
เอาเข้าไปขังไว้
ก็อยากคม
เท่านะ เอามาลาบแซ่บเลยเท่าน้อง
แม่มาแล้ว เอาน้องก็ว่า ห้าม
ป้องแล้ว
น้ำแกง
ลงน้ำเขามันก็เปื้อน
มันจะเปื้อนหรือยังมันบ่ได้เนื้อ
น้ำแกงมันจะเป็นอีหยัง
พัดติดเขาจนเฮียนหมด เห็ดปวกทุกคนแกงใส่เห็ดปวกแล้วก็หมักบวบ เห็ดปวกยังออกอยู่ทุกคนเลยยามนี้
ไม่ใส่เห็ดปวด นี่
น้องเอ็ดปวกเขางานบ่แม่ เอ็ดปวกเขาดอยเอ็ดปวกเขางานบ่
โอ้ยโผล่ออกจ้ะ
มันลง ลงสิลงหลายแท้
มันก็ว่า
เขาจะบอกทุกอย่าง
หัวได้จะไปตาย
ปีนั้นเด้มันออกในกกอัน ยามเกี่ยวข้าวมันออกอยู่ในกก เดือในหน้าเนาะ
น่ะตัวไหนเนาะ
อันนี้ก็คกให้บ่คือคกพูดตัวแบบตกตกตกแบบนี้
มันเคยออกแล้ว
ยังบ่ทันออกจักเทื่อได้ปืนในกอไผ่ในส่งอันนะ
ตัวเอา
ส่งวางเพิ่นยา
ที่เบิ่งต้าหนาวจะแต่งตัวเอานะ
เน็ตปกปีได้ตัวน่ะ
เลย
น้ำไม่ใหญ่ มันเศร้าออกบ่ ปวกตายก็ขุดกระโดด
หรือว่ามันลงแล้วมันมาออก
มัน
เขาขุดกระโดด
ปวกบ่มีเขาขุด
ขุดหาบ่
ตั้งแต่
เอารถลูก
เขาแบบเจ้าวะ
อืม
ขุดลายกับปวกตาย
ดอกจูมนี่ก็ใหญ่ๆ
แต่การเว็บปวกกี้ออกแล้วก็เบิดแล้วแม่
โคกก็บ่ได้หาเลยพี่
บ่ได้หากันซักมันบ่ออก
มันซื้อก็ได้ก็ได้
เฮ็ดปวก
เออเออ
แต่การเว็บปวกกี้ออกแล้วตาย
โอ้ย จามน้ำแกง ลูกชายก็หอมผู้ลูกชาย มันยังลูก มันยัง หึ เดี๋ยวเห็นยังไง
ร้อยร้อยร้อย
นอนซะลูกนอนซะอย่าเสือ
ต้องอย่างแตงโมบนเนาะ ผลไม้บนรถเลย
ร้อยอย่าไปสอนน้องมา แม่อย่าไปสอน
นอนนอนอยู่ในกกเสานะลูก
มาแล้ว
น้องว่าคีมมานอนเผาหมูกินแกงหน่อไม้
มันบ่เอื้อกินบ่ เสียงโทรศัพท์เพิ่น ไปเบิ่งโทรศัพท์ไป
ไปละ
เอาน้องเล่นน้ำหน่อยเด้อลูก
แลกับอยู่ทุกคน
หาคุณที่รอ
กินกันสามคน แล้วคนขุนโขกแล้วลงหัวเนาะ
เราเห็นต้นได้ถึงไงวะ
ขึ้นโคกมือแล้วกันเนาะป้า
แถวหมูต้นไหน
เป็นว่า
หมูไปได้
เหลือที่รอตัวเดียว ติดอัน
อืม
กระตามาหมด
อยู่อันอะไร
บ่แลจักผลมาเห็ดนะจังเห็น
อยู่กระช่องจุเลยได้หามื้อนี้
ขายประมาณ 10กว่าตัว
หาหยัง
หาจุโล
อืม
จุไข่ไข่ได้จุอันเขา ติ๊กบัดน้อยได้ติ๊กอะนะติ๊กคือนะ
อืมอืม
ลาเอ้ย ไปเล่นอยู่ใช้เลยลูก เอ้ยล้อเล่นดีมันบ่
ส่วนอัน โพซี เมื่อนี่พัดแม่มันมามัดเขา เมื่อหน้าก็เฮ้ยมันมา
ส่วนไปไหน
ชวนไปกุจิรอมันมาทางบ้านมันมี
กินเนาะ
มันทำกินไป
แต่ไปทางปลายหมาเนี่ย มันเหลือไปคุดทางบ้านเนี่ย ทางก็บอกเนี่ย ไปมันได้ลอยโต้
ไปทางพายประธาน มาโอ๊ย ไปผ่านกองป้าเด้อ พระเจ้าหาควยบ่เป็นป่ะ
ถ้าบอกเป็นคือกันขันชีวิตเนี่ย ขันอดขึ้นมาจากหน่อยนะ ถูกประชันขวดควยจะบีเป็นลุบๆเลย หาบ่เป็นค่ะ
มันก็เป็นจะบอก
มีพูดน่ะเป็นแต่บ่เขาเจ้าก็บ่จัก หาควยแต่หาคู่แต่ควยจนพูน
มันก็สมบัติ อ้วนนะ
ตัวใหญ่ เป็นแบบพริกล้อหน่วยเดียว เป็นแบบพริกล้อหน่วยเดียว
ตัวใด
ใช่ชีหาหน่วยนะ หวานนะ
มันจะเผ็ดแต่ อย่าบังกล้องป้านะลูก
กินข้าวปุ้นขึ้น คุยกะปิ ก็ถือมาเพชรสัญญาเลย
มันก็เคี้ยวอ่อนๆ
กัดผักมันผิดดำหัว กัดอะไรก็เป็น
พูดติดตรง
น้องเนี่ย น้องมวยนี่ก็ลุกดุขนาดทุกคน เอาไปกิน
กินไม่ได้
ขึ้นมาแตะเกี่ยวเขาไม่เมื่อยนะสดร้อนๆนี่ก็สิคัก
งาม
สบายดีป่าลุง
ปิ้งปลาดุกมันน่ะมัน
แม่ออกมาจากก็มัน
ปิ้ง
กินบ่แค่เลย
กรอบๆ กิน
ว่าไงเรากิน
ฮะ
ให้น้องเลย
กินบ่
ยังบ่อยาก
พี่ไม่พ่อ
อันนี้มันบ้านเฮา
อืม
เที่ยงบ่อนนั่ง
บ่นางเพิ่น
มีการจองบ่อนนั่ง
อยู่เที่ยงนั่ง
<coughs> มื้อนี้ก็
นั่งนั่ง
เป็นลมๆครึมๆแนวใดบ่ฮู้ทุกคนยายเพิ่นว่าฝนสิตก
เจ้าของข้าวข้าวเราไปเลย
แต่ว่าถ้าเกี่ยวข้าวรับจ้างกันแนวนี้ก็บรรยากาศดีคักทุกคนบ่เมื่อยปานใด
อัน ถ้าแม่ข้างค่ายตื่นมาคือไหวประกาศให้ตายว่าซั่น
บัว
ประกาศเข้าใต้อยู่บ่ลูก
เป็นข้างค่าย
บ่ได้ทางใต้แล้วเพิ่นก็ประกาศแต่เพิ่นประกาศงาน
ประกาศเงินครับเงิน
เราจะมาเอาข้าวจะไปซีบ่จ๊ะ
เป็นเงินบ่
บ่แม่น บ่เลย เข้าไปในนี้ <coughs> บ่าวขวัญหักมาแต่นา
ไปบ่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี หากันมาแต่หน้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้
ภาพก็เป็นวับๆวับๆ ควายจิหล่อปีนี้หายากทุกคน
ไปแล้วไปหาคุยหรอบ่ อยู่หน้าเห็นหาหกควาย
คือบ่ขุด พอได้ป่นไปเก็บผักกันมาลวก
หาหกกล้วยน่ะ หาหกโตน่ะ
เอามาป่นบ่
ทางเรียกเป็น ป้าก็มี
ปากนี่
มาปืนกิโล
แซ่บมือ เนี่ย
หนักมือกัน
หักจู้หนักบ่แมันควรมัน
แล้วทุกคนน้ำหมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยพ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆแกงหน่อไม้ทุกคนสบายดี
นายกทางไม่รู้